พ่อไปไหนอ่ะ
ฮะ
พ่อไปไหนอ่ะ
พ่อจะไปย้ายรถจ้า
แล้วพ่อเอาชุดไปไหน
ก็เอาเสื้อไปนอนด้วยลูก เพราะว่าพ่อเดินทางไกล ก็เลยต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย ต้องค้างคืน
แล้วพ่อจะอาบน้ำที่ไหนล่ะ
อาบน้ำในปั๊มไงคะ อาบน้ำในปั๊ม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะออกเดินทางไป รับรถแมคโครนะครับ อยู่ที่ โรงน้ำตาลวังขนายนะครับ แก้งสนามนางครับ รับเสร็จก็จะเดินทางไปต่อที่ จังหวัดตราดนะครับ ไปที่อำเภอบ่อไร่ครับทุกคนครับ ใครที่เห็น รถผมวิ่งนะครับ บีบแตรหรือว่า โบกจอดได้นะครับ มีสติ๊กเกอร์ไปด้วยนะครับ แจกสติ๊กเกอร์เลยนะครับ สติ๊กเกอร์ใส่ไปเต็มรถเลย วันนี้จะเดินทางระยะทางอยู่ที่ จากบ้านผมไป โรงน้ำตาลวังขนายแก้งสนามนาง 200 โลครับ แล้วก็ จาก โรงน้ำตาลวังขนายไปตราดนะครับ 400 โล ทั้งหมด 600 โลครับ ก็จะเดินทาง วิ่งจากวังขนายเข้าโคราชแล้วก็เข้าปักธงชัยนะครับ เข้าปักลงเขาปักแล้วก็มาสระแก้ว แล้วก็ยิงตรงเลยครับ นี่ปั่นลมก่อน ครับ น้ำหน่อยดิ เดี๋ยว เราอะ ลงน้ำหน่อย ได้ไหม วันนี้เดินทางไปกับเหล่าน้อยนะครับ รถก่อน ไอ้วะเหล่า ตัวนี้ลองดูดิ เจ็บ เจ็บตาแล้ว ทุกคนครับ สอบถามหน่อยครับว่า ลงเขาปักเขาใช้เกียร์อะไรในการลงครับลงเขาปัก น้ำหนักที่ขนอยู่ที่12 ตันนะครับ เป็นรถแมคโครครับ SK 135ครับตูดหม้อครับ แนะนำผมหน่อยนะครับว่าลงเขาปักเขาลงเกียร์อะไร วันก่อนที่ผมลงนะครับผมขน อะไหล่รถไปน้ำหนัก8 ตันครับผมลงที่เกียร์4ครับเบรกไหม้เลยครับ รอบนี้ ผมคิดในใจแล้วว่าจะต้องลงเกียร์2แน่นอน เกียร์3ก็คงจะไม่ไหวครับเร็วเกินไป เราพี่จะถอยดินเช็ดกระจกไหนนะ ฮะ เนี่ย ทุกคนครับ สอบถามหน่อยครับว่า ลงเขาปักเขาใช้เกียร์อะไรในการลงครับลงเขาปัก น้ำหนักที่ขนอยู่ที่12 ตันนะครับ เป็นรถแมคโครครับ SK 135ครับตูดหม้อครับ แนะนำผมหน่อยนะครับว่าลงเขาปักเขาลงเกียร์อะไร วันก่อนที่ผมลงนะครับผมขน อะไหล่รถไปน้ำหนัก8 ตันครับผมลงที่เกียร์4ครับเบรกไหม้เลยครับ รอบนี้ ผมคิดในใจแล้วว่าจะต้องลงเกียร์2แน่นอน เกียร์3ก็คงจะไม่ไหวครับเร็วเกินไป เราพี่จะถอยดินเช็ดกระจกไหนนะ ฮะ
พ่อ
ปึ๊บ โอ้เก่งมากเลยลูก โอเคครับ เดี๋ยวให้เราเช็ดกระจกก่อนนะครับทุกคน ระยะทาง600 กิโล ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันข้างทางก็ บีบแตรทักทายได้ครับ มีสติ๊กเกอร์ไปด้วย ครั้งแรกเลยครับที่ ซูเปอร์เกตได้ลงไปแถวจังหวัดจันทบุรีครับหรือว่าได้ไปที่แถวตราดนะครับ เราเช็ดไอ้นี่นะไอ้กระจกมองเนี่ย ตรงหน้าเนี่ย ละ ได้มองง่ายๆหน่อยครับ คำคูณคำคูณนะเดินทางปลอดภัย เดี๋ยวต้องไปเช็คลมยางแต่ลมยางก็เช็คมาแล้วครับวันนั้น เดี๋ยวผมจะลองเคาะดูก่อนนะ มีรั่วไหม โอเค ฝั่งนี้ไม่มีปัญหาครับ โอเค สายโซ่รัดพร้อม ดูฝั่งนี้หน่อย โอ้เปียะ เปียะ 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 โอเค โอ้ โอ้คันใหญ่แท้วะ ไปพร้อมแล้วครับ โอเคครับทุกคนครับไป เดินทางปลอดภัยครับ เดี๋ยว ระหว่างทางจะไลฟ์สดไปด้วยนะครับ ไลฟ์สดไปด้วยครับ ไปเจอบีบเตได้ครับมีสติ๊กเกอร์ไปครับ แจกไปเลยครับคนละ2 ใบครับ ใครที่โบกนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่ครับทุกคนครับบ๊ายบาย